ดูนี่นะครับ อันนี้เป็นการทำงาน คือผมต้องการ จะตัดชิ้นนี้นะครับ เจาะรู เจาะรูแล้วก็ตัด เจาะรูแล้วก็ตัด คือเราจะเอาใส่ปากกาอย่างนี้ แล้วก็เจาะรูแล้วก็ตัด แล้วก็ตัดเสร็จแล้วปุ๊บก็สไลด์มา แล้วก็ตัดชิ้นต่อไป เจาะรูแล้วก็ตัด เจาะรูแล้วก็ตัดอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ แบบมันจะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหม อันนี้เจาะรูแล้วก็จะวิ่งตัด ปึ๊บตัดปึ๊บ ตรงนี้ เป็นส่วนของปากกาจับนะครับ ผมวาดขึ้นมาเป็นแค่ปากกาจับ เห็นมุมนี้ไหมมุมนี้เป็นมุม set zero เป็นมุม set zero ใช่ไหมล่ะ ผมก็จะ set zero ที่มุมตรงนี้ของปากกา ผมก็จะใช้กล้องในการดูนะครับ เดี๋ยวผมเซตให้ดูแล้วกัน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวยืดชิ้นงานนะครับ เห็นไหมเราวางยังไงก็ได้วางอิสระยืดชิ้นงานก็กดสไลด์ปั๊บ แน่นติ๊ก ทีนี้ก็จะไปวัดงาน ส่งโค้ดออกไป เห็นไหมโค้ดมาแล้ว ผมก็จะเปิดฟังก์ชัน เราจะให้จุดสีแดงอ่ะเป็นจุดที่แกน Z เลื่อนลงมาแตะนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ผมก็จะไปคลิกว่าให้มันแตะขอบ กด Ctrl แล้วคลิกปั๊บ เลื่อนมา ตรงนี้ ปั๊บ ปั๊บ ข้ามมานี่4จุดแบบเอียงไง แล้วก็มานี่ ปั๊บ แล้วก็จะเข้าไปหน้าวัดงาน แต่ผมจะให้ดูว่ามันวัดยังไง เรียบร้อย เครื่องก็จะคำนวณ ทุกอย่างให้เรา คำนวณทั้งตัวเซตดอกนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะ วิ่งมาเซตดอกให้เรา เราก็รอจนกว่ามันจะไปอยู่ตรงมุมของปากกา รอก่อน ดูหน้าจอทำงาน เสร็จแล้วเห็นไหมเห็นโค้ดไหมโค้ดมันก็จะเอียง ตามปากกาของเรา ต่อไปผมก็เอาชิ้นงานเข้าไป เอาชิ้นงานเข้าไปปั๊บแล้วก็กดสตาร์ทได้เลย มันก็จะเจาะรู แล้วก็ตัดให้เรา ก็แค่นั้นแหละ เห็นไหม ง่ายๆ นี่เป็นชิ้นงานที่เราเพิ่งตัดไปนะครับเป็นอย่างนี้ แต่ผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ท ปั๊บ